วันนี้ผมจะมาแนะนำแอปแอป จะมาแนะนำแอปแอปหนึ่งเลยคือแอปนี้แอป แอปนี ทรี ดี นี่ ที่ ตอนแรก ที่โหลดมามันจะเป็นแบบนี้ โหลดมาจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าไปลืมติดนะก็เลยเป็นแบบนี้ แถม คือมันห้อง จริงๆไม่จำเป็นไม่ต้องจำเป็นที่จะมีไอ้วงกลมขาวๆนี่เสาที่อยู่ข้างล่างเห็นเอา มันมีขาวๆมันก็ได้นะ จริงอันข้างหน้ามันต้องมีให้คนมีให้อยู่แล้วจ้าเดี๋ยวนะ มีจะให้ ใช้หน้าจริงๆ ก็เบลก็ต้อง ต้องใช้แพดเลยแหละเนี่ยแพดเนี้ยเลือกเคอร์เบล
อยู่ดีๆก็ดันรู้ว่าตัวเองจะต้องขิดซะงั้นเรื่องถ้าเป็นนางร้ายขอตายดีกว่าแต่เป็นเรื่องราวของเบียงกาคุณหนูที่ใช้ชีวิตตามสไตล์นางร้ายทั่วไปแต่จู่ๆน้องก็ได้ไปเจอกับหนังสือเล่มหนึ่งที่เล่าถึงชีวิตของตัวร้ายที่จะต้องขิดเพราะ
เกิดกับแล้ว ฟังให้ดีๆนะ มันแตกต่างกันมากใช่เพราะมันมีอันหนึงที่เป็นมิตรถ้าไม่เชื่อใช่มันเนี่ย มา นี่โอ้การชกฉาบก็คือ แล้วกดปิดเนี่ย ที่ไปเสียงมันจะไม่ ที่ไปแล้วกดยาวๆเสียงจะไม่หยุดแบบนี้นะเนี่ย ลืมช็อตเนี่ยปิดลืมช็อตปิดลืมช็อตแล้วมันก็ไม่ช่วยอะไรเลย แล้วก็มีตั้งค่าเสียงด้วยคืนนี้ โอ้ เสียงมันเปลี่ยนทุกวันอะไม่รู้ว่าใช่เปล่า เหมือนใช่แหละอันแรกเลยจริง ก็คือคาเบลเหมือนกันแหละ หรือคือกดบนนี้บนอันนี้ นะนะเนี่ยคือขนาดเล็ก แต่ห้องคือขนาดเล็กเนี่ย ประมาณนี้เลยแล้วก็สุดท้ายก็มีขาด้วยเห็นมาเนี่ยนะ ก็สติ๊กของมัน อย่าเผลอไปกด reverb เลย มันเสียงจะบันเทิงอ่ะกูก็กด จูนบ้านแกดิ ไหนๆก็ไหนๆเด้อ ปรับจูนมาแล้วเออ อ๋อนี่มันจูนกองนี่นะโอ้ยผมไม่ใช่ นักจูนกองนี่นะ สิบเสียงเปลี่ยนนะ ห้าสิบเสียงเสียงเดียวกัน ก็เลยต้องปรับหกสิบห้าไว้ก่อนนะ เสียงมันจะได้จังๆอ๋อ คือผมไปกดรี reverb เนี่ย อยากต้องห้าสิบเด็กเอ็นเนี่ย ก็ว่าอยู่นะ กด reverb แบบจูนแบบ พอเต็มแล้วก็ทำเสียง reverb ไม่รู้มันหมายถึงอะไร ไม่เอา reverb แล้วเออ มาปรับจูนแล้ว คือจูนนักจูนกล่อง ผมก็จูนไม่เป็นนะเออผมขี้เกียจจูนด้วยเหมือนกัน สิบเนี่ย เขาเบลมันจะปรับเป็นอะไร เนี่ยถ้าเกิดว่าปรับเป็นห้าสิบเหมือนเพื่อนนะเขาบอกว่าใครเผลอกดเนี่ยปรับเป็นร้อยใช่ไหม แบบไอ้ทอมเล็กเนี่ย ไอ้ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ยิ่งต่ำเสียงก็ยิ่งเข้มยิ่งสูงเสียงก็ยิ่ง ยิ่งต่ำ แต่ห้าสิบคือปานกลางของเกือบทุกอัน ที่ใช้คำว่าเกือบเพราะอันเนี้ย เนี่ยเพราะว่าที่ฉันเป็นอันเนี้ย แกมันเราก็ลบเลขเกิดใหม่มา รู้ว่า เวลามัน สงสัยผมขี้สงสัย เสียงน่ารักขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ ซ้ายกันนะแต่แค่อ่อนลงหน่อย นี่ก็คือ อุ้ยเสียง ปกติสุดแล้ว เดี๋ยวนี้ ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย ไม่ใช่ทำเสียงของไชน่าปุ๊บแต่แค่เสียงแหลมขึ้นเอง เนี่ยอันนี้ โอ้มันสเปรดมากกว่าไม่ช่วยไม่ได้ก็ปรับใหม่ห้าสิบให้ห้าสิบดิเออ เนี่ยมันสุดเลย ใครชอบตีกลอง สามารถปรับจูนอีก ก็ไม่เข้าใจรีเวิร์บ เดี๋ยวทำให้เสียงกลองของเราเหมือน แบบอยู่ในห้องอยู่ในฉาบด้วยก็ไม่รู้ อ่ะกลับมาแล้วถ้าจะกินพิซซ่า คือห้าสิบถึงง่ายเลยเดี๋ยว ปรับจุน ปกติป่ะ อืม อืมดันซอยหรือ ไม่ห้าสิบเลย ลบไปหนึ่งได้ไหม เนี่ยอ่ะมันรำคาญตรงเนี้ยเนี่ย ไม่ใช่อะไรเออ reverb reverb ออกไปก็คือ reverb ออกไป เปิดเอ้ยไม่ต้องไปยุ่งกับมันหรอก ห้าสิบก่อนให้มันเซิมๆธรรมดา แดมไม่เข้าใจ ปกติก่อน เขาไม่เอ็นหมดอ่ะ มันไม่คือทำให้เสียงเยอะขึ้น โอ๊ย ทำไมถ้าเกิดว่าเราตั้งค่าเนี่ยกดที่ตั้งการตั้งค่าเนี่ย เปิดปิด เปิดปิดการตีกระเดื่องด้วยเข่าของคุณเนี่ย เปิดเอาไว้ อีกแล้ว ปิดเปิดเนี่ย เห็นไหมอันนี้คือ ปุ่มก็ลงนะเนี่ย มันก็ลงเนี่ย เวลาเหยียบกระเดื่อง กระเดื่องก็คือใช้เท้าเหยียบลงไปก็เหมือนกับอย่างนี้ เห็นว่าเนี่ย คิดว่า มันเริ่มน่าสนใจเข้าแล้ววันนี้ เอาเถอะคิด มันเริ่มจะความมันคืนจะเกิดขึ้น เลี้ยว ดุดดุด โอเค เชื่อว่าไม่น่าจะไม่มีใครทำ ที่มันไม่เห็นเพราะผมไม่ได้ใช้นิ้ว คือไม่มันขนาดทำได้ อืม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  มันดูใช่ไหม สูง มันไม่เลื่อนไปไหนเร็วจริงดิ เดี๋ยวลองดูแอปอื่นบ้างขึ้น เกินสิ คนลืมไป นี่ ก็เขียนว่า Random F เนี่ยก็จะมี อีกแอปนึงเนี่ย อีดำเนี่ยที่ผมโหลดมาแล้วเนี่ย โอ้ลำคาญสินี่ ก็ไม่ คืออยากจะรู้ด้วยเนี่ยมันเก็บไม่รู้เลยเนี่ยมันเห็นว่ามันมีกองอยู่แต่ก็ เนาะ โหลดไปไม่มีกองคือกระดำคืออะไรเนี่ย ก็คือนี่นี่นี่ตรงนี้คือผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เนี่ยเห็นไหม เกรดเนี่ยมันจะบันเทิงมากเลยถ้าเกิดว่า ว่าแนะนำเนี่ย แถมมันนี่ก็ไม่มีชมเอา เออที่ผมแนะนำที่สุดก็คือแอปเมื่อกี้ที่ผมไปเล่นมา เล่นให้ดูเนี่ย เนาะแอปอันนี้ก็คือ ไม่ดีเลย ก็มีแค่นี้เลย แต่ว่าผมเตือนทันทีเตือนห้ามโหลดแอปนี้ขึ้นมา ห้ามโหลดแอปนี้ขึ้นมาเพราะว่า ลองฟังเสียงแล้วก็ไปบอกชื่อของเพลงถ้าเกิดว่ารู้จักเนี่ยนะ บอกเลย ว่าแก้แล้วก็บอกเลย ไปฟังมาปุ๊บ ปุ๊บโอเคผมจะแนะนำทันที ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ไม่เล่นด้วย เก้าเดือนเก้าเก้า อะไรวะเนี่ยเกลียดเหรอ นี่ลงไปดักรอเลยดีกว่าเนี่ย รอไปเลยรอไปรอไปรอไป รอไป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  หน่อยจะได้นะ อ่ารอเนี่ย ไม่ต้องการอีบ้าเอ้ย ฟังนะ พัฒนาเนี่ยองค์การ
เคย บูบูปลอมไหมหน้าตา หัวเราะไม่หยุดนี่คือลอบูบู ดีไซน์น่ารักสมบูรณ์แบบเนื้อผ้านุ่มพิเศษซื้อผ่านลาซาด้าเท่านั้นมีการันตีของแท้ราคาพิเศษวัน
นะ อย่าลืม อย่าลืมให้เจ้าของเกมแก้ด้วยเอ้ยไม่ใช่เจ้าของแอปนี้มาแก้ด้วยนะ ว่าสงสัยเขาน่าจะเอาเสียงไร ไปเขาน่าจะตีร้อยแรงเกินไปจนเป็นแบบนี้ เรื่องนี้เนี่ย ก็มาดูกับ ตรงเนี้ย เห็นได้ง่ายเลยนะ ไม่ต้องตีเบาๆเนี่ย จะช้าเนี่ย ดูซิว่าจะหยุดก่อน หยุดแล้วเดี๋ยวก็ต้องรอ เนี่ยยังไม่หยุดสั่นเลย แต่ว่าร้อยก็ แต่มันก็ไม่มีร้อยเบลด้วย แล้ว ยังไม่ไปอ่ะเมื่อกี้ผมหลอกเฉยๆ เสียงคลื่นแน่ เด็กเฮ็ด โอ้ยเคยเออจบอ่ะ ไม่ต้องมารีวิวเสียงละ